ยืมเอาแกงเอา โอ้โห ไว้มาถ่ายรูปไม่ได้มาแดกเหล้า ไปนู้นดีกว่านู้นเย็นกว่านะ มา
วันนี้มันมีแต่ตีใหญ่วันนี้ก็ตีใหญ่ นี่ใหญ่กว่าเว้นมึงอ่ะ
อะไรนี่ถ่าย
ใหญ่กว่าหน้ามึงอีกนะ
ลงกลุ่มเลย
ให้ประธานข้างนอกก่อน
อ่า
Thank you very much.
เฮ้ยกูกูของกูมี
นี่เหรอไอ้ของเซอร์ไพรส์กูอ่ะไอ้สัส
สุดยอด
ไม่
ไอ้วัดยิ้มมาดิยิ้มยิ้มยิ้มแบบดีใจสุดๆแบบพ่อตายอะยิ้ม
เซอร์ไพรส์
เออ พ่อใจ
บ้าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างอยู่บอกเออเออ
ไหนอ่ะ
ของฝากเยอะจริงๆ
นี่หัวหน้าเผ่าต้องถ่ายรูปมันไว้ ไอ้หัวหน้าเผ่า
ไอ้ตัวยิ้มเหมือนพ่อมึงตายบ้างดิเออพ่อมึงตายแล้วยิ้มหน่อย
มีดงมีดาบด้วย
Congratulations
เออ thank you very much เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงไม่รับ
ตามไอคิวไหม
เออ
อยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ดอกไม้เยอะเหมือนยอดรักเลยเนี่ย
ยิ่งกว่านักร้องลูกทุ่งเลย ทำไมไอ้ดาวเรืองอันนั้นมันหายไปไหนวะพวงใหญ่ๆของเรา
นี่
ไม่เอามาล่ะ
นี่ใครครับ เพื่อนเหรอ โอ้มันเป็นคำศัพท์เว้ยถ้าบอกว่าเพื่อนอ่ะเป็นแฟน
อ๋อ
ถ้าบอกแฟนอาจจะเป็นผัวเมียกันแล้ว
อ๋อ
เป็นคำศัพท์
แล้วถ่ายถ่ายแบ็คเมย์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามมา อะไรนะ ไอ้ข้างล่างนี่ยังหลบได้อันนี้หลบไม่ทันเลยนะ
ไม่เดี๋ยว